เบาหวานที่ว่าแน่ยังแพ้การดูแลเอาใจใส่นะคะ วันนี้นะคะหมิวจะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองดีๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถปรับใช้ได้ในแต่ละวันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะง่ายๆเลยค่ะทุกคนก็คือควบคุมอาหารนั่นเองค่ะ ให้คุณคำนวณตัวเองนะคะ ว่าวันนี้คุณทานอะไรบ้างค่ะ ถ้าวันนี้นะคะใน 3 มื้อนะคะ ให้คุณแบ่งอาหารทานให้ดีค่ะ มื้อแรกนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำ IF หรือว่าคุณควบคุมอาหารอยู่ คุณสามารถปรับใช้ได้ค่ะ ถ้าคุณทำ IF นะคะ คุณก็คำนวณเอาว่าคุณทานมื้อแรกเมื่อไหร่เวลาไหนนะคะ และต้องทานเท่าไหร่ค่ะ อย่างที่2นะคะให้คุณนะคะดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวัน ตัวน้ำเนี่ยค่ะเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายเราเลยนะคะ คือถ้าวันนี้นะคะคุณอยากดื่มน้ำได้เยอะๆ ให้คุณเอาไว้รอบๆตัวแล้วค่อยๆจิบระหว่างวัน ตัวนี้จะช่วยได้มากๆเลยค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่3นะคะ ถ้าคุณอยากได้วิธีการดูแลตัวเองอย่างละเอียดนะคะ คุณสามารถทักเข้ามาหาหมิวได้เลยหมิวมีรายละเอียดทุกอย่างเพิ่มเติมให้ วันนี้นะคะ ทุกคนอย่าปล่อยให้เบาหวานสูง เพราะว่ามันไม่สนุกค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ วิธีการดูแลตัวเองดีๆ มักจะมากับคนที่สดใสร่าเริงและเราดูแลตัวเองได้นะคะ โดยที่เราไม่เครียดค่ะ โอเคนะคะ วันนี้อย่าลืมใช้ชีวิตให้สนุกค่ะ ทุกคนอย่าลืมทักเข้ามานะคะ Have a nice day ค่ะ